ถูกลอตเตอรี่นะคะ ต้องเตรียมเอกสารหลักฐานการขึ้นเงินรางวัล ก็อย่างเช่นบัตรประชาชน สลากที่ถูกรางวัล แล้วก็เลขบัญชีธนาคารในการรับโอนเงินเท่านั้นเองค่ะ สามารถขึ้นเงินรางวัลได้นะคะ ทั้งสลากกินแบ่งรัฐบาล สลากการกุศลและสลากดิจิทัล โดยจะเปิดบริการทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เลยนะคะ ยกเว้นวันหยุดทำการและวันหยุดนักขัตฤกษ์นั่นเอง ตั้งแต่เวลา เจ็ดโมงครึ่งไปจนถึงบ่ายสาม ไม่ต้องหยุดพักกินข้าวเที่ยง ยกเว้นรางวัลที่หนึ่ง ยกเว้นสลากอายัด สลากปลอมแปลงแก้ไขหรือว่าสลากชำรุด ถ้าเป็นสลากพวกนี้นะคะ ให้ไปติดต่อกองอำนวยการชั้น จี ค่ะคุณผู้ชม และที่สำคัญนะคะ มีการจำกัดจำนวนสลากในการขึ้นรางวัลได้ไม่เกิน สามสิบ ฉบับต่อรายค่ะ โดยการจ่ายเงินรางวัลเป็นแบบโอนเงินรางวัลผ่านบัญชีธนาคารเท่านั้นนะคะ ส่วนกรณีโอนต่างธนาคารที่ไม่ใช่ธนาคารออมสินกับธนาคารธกสนะคะ จำกัดไม่เกิน สอง ล้านบาทต่อรายการ และไม่มีค่าบริการค่ะ แต่ว่าต้องเสียค่าอากรสแตมป์ตามปกติอยู่ที่ ศูนย์จุดห้า ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ